สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อชิดจะไปทำการเกษตรอะไรนะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะคะ อีกสักครู่ก็จะรู้แล้วค่ะว่าพ่อชิดจะไปทำอะไรบ้าง ตามมาค่ะ วันนี้มาแต่งกิ่งต้นไม้กันนะคะ เริ่มจากต้นอะโวคาโดค่ะ คือตัดกิ่งที่ไม่ใช้ออก กิ่งที่เล็กออกนะคะ กิ่งที่แย่งน้ำอะค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นเงาะค่ะ ก็กิ่งไหนแก่ กิ่งไหนที่เคยออกผลแล้ว กิ่งไหนที่ไม่มีความจำเป็นนะคะ ก็ตัดออกเพื่อจะให้กิ่งที่ จะเจริญเติบโตขึ้นมาแทนนะคะ หรือว่ากิ่งที่แตกขึ้นมาใหม่อะค่ะ มันจะได้เติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยการแต่งกิ่งนี่เลยค่ะ แต่งกิ่งมะม่วงค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือเลื่อยอาจจะไม่ถูกวิธีการไปบ้างนะคะ แต่ว่าก็ตัดไม้ได้เหมือนกันนะคะ มาลองชมดูนะคะว่าพ่อชิดใช้เลื่อยแบบนี้ในการแต่งกิ่ง จะทำได้ไหม คือที่เราต้องการแต่งกิ่งมะม่วงอะค่ะ ต้องการให้กิ่งมันโล่ง ไม่ ไม่เป็นที่อับชื้น อาจจะเกิดเชื้อราหรือมีแมลงไป ซ่อนอยู่อะค่ะ เราจะแต่งกิ่งให้มะม่วงโล่งเพื่อจะได้ เจริญเติบโตกิ่งใหม่ขึ้นมา เราก็จะได้ออกผลในฤดูกาลถัดไปได้ดีอะค่ะ มาชมกันนะคะว่าพ่อชิดทำอย่างไรบ้างอะค่ะ แล้วเลื่อยแบบนี้จะตัดกิ่งได้ไหมอะค่ะ เชิญชมค่ะ มะม่วงที่แต่งกิ่งนะคะ ชื่อมะม่วงงามเมืองย่า กับมะม่วงเขียวใหญ่อะค่ะ คือปลูกไว้หลายต้นมากอะค่ะ แต่ว่ามันเพิ่งให้ผลเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งดกมากอะค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่มาก ปีนี้ก็เลยต้องแต่งกิ่งไว้รอเพื่อให้เขาออกผล ดก ในปีถัดไปอะค่ะ พอปีที่แล้วเห็นผลเขาแล้ว เยอะมาก ดกมาก แล้วก็ลูกใหญ่มากอะค่ะส่วนคลิปนั้นไม่ได้ทำอะค่ะ เพราะว่าแม่ตาลเพิ่งเริ่มทำคลิปนะคะ เดี๋ยวปีหน้าถ้าออกผลงาม ออกผลสวยแล้วเยอะ ก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะคะ รอชมนะคะ ส่วนมะม่วงที่ปลูกไว้นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีต้นกล้วยด้วยนะคะ ที่ปลูกแซมไว้กับต้นมะม่วงอะค่ะ คือตอนนั้นนะคะ มะม่วงปลูกใหม่ๆอะค่ะ ต้นเขาจะเล็ก ก็เลยต้องปลูกกล้วยแซมไว้อะค่ะ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่น แล้วก็เป็นร่มเงาให้กับต้นมะม่วงได้อะค่ะ แต่ตอนนี้ต้นมะม่วงเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวว่างๆคราวหน้า แม่ตาลกับพ่อชิดจะต้องช่วยกันเอาต้นกล้วยออกไปปลูกที่อื่น คือล้างต้นกล้วยออกอะค่ะ ให้ต้นมะม่วงเขาได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะคะ จะได้ไม่เกิดความอับชื้น หรือจะได้ไม่ต้องมีแมลงมาพักอาศัยอยู่ ถ้าหากว่ามันมืดครึ้มเกินไปอะค่ะ เช่นยุงหรือแมลงหวี่แมลงวัน จำพวกนี้ค่ะ หรือแมลงวันทองอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องทำให้สวนเราโล่งอะค่ะ จึงต้องช่วยกันตัดก่อน ตอนนี้ตัดต้นมะม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือว่างๆก็จะต้องเอาต้นกล้วยที่มันแก่แล้วอะค่ะ ออก เพราะว่าลูกมันเริ่มเล็กแล้วอะค่ะ ไม่ค่อยให้ผลแล้วนะคะ ลองชมไปเรื่อยๆนะคะ ว่าถ้าแต่งกิ่งเสร็จแล้วมะม่วงจะโล่งไหมอะค่ะ จากใบเยอะๆอะค่ะ